GreatStar Art Show วันนี้จะพาท่านผู้ชมมาอัปเดตข่าวคราวในวงการศิลปะ Art News กับพิธีเปิดและชมนิทรรศการเผยแพร่องค์ความรู้ของผลงานศิลปะวัฒนธรรมร่วมสมัย ประจำปี 2565 ภายในนิทรรศการพบผลงานศิลปะร่วมสมัย 79 ชิ้น จาก 20 ผลงาน ที่ถูกสร้างสรรค์โดยศิลปินร่วมสมัยที่ได้รับการยอมรับในระดับนานาชาติจำนวน 16 คน ซึ่งผลงานในแต่ละชิ้นนั้นเปรียบเสมือนการบันทึกเรื่องราวผ่านงานศิลปะร่วมสมัยและยังสะท้อนมุมมองของศิลปินต่อสังคมในยุคปัจจุบันอีกด้วย นิทรรศการจัดแสดงตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 25 ธันวาคม 2565 เวลา 10 นาฬิกาถึง 18 นาฬิกา ณ ห้องนิทรรศการ 4 ชั้น 1 อาคารหอศิลป์แห่งชาติ กระทรวงวัฒนธรรม
ครับสำหรับนิทรรศการเผยแพร่องค์ความรู้ทางด้านศิลปะร่วมสมัยนะครับซึ่งทางสำนักงานศิลปะวัฒนธรรมร่วมสมัยกระทรวงวัฒนธรรมร่วมกับทางคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิซึ่งประกอบด้วยศิลปินแห่งชาตินะครับนักสะสมผลงานทางศิลปะผู้มีประสบการณ์มากมายนะครับทำการคัดเลือกผลงานที่ เหล่าบรรดาศิลปินร่วมสมัยนะครับได้ สร้างสรรค์ผลงานขึ้นนะครับทางนี้ก็จะ ได้มีการนำผลงานนี้นะครับเก็บไว้เป็นสมบัติของชาติแล้วก็ได้นำไปจัดแสดงทั้งในและต่างประเทศต่อไปนะครับซึ่งในวันนี้ก็จะมีผลงานจากศิลปิน 16 ท่านด้วยกันนะครับแล้วก็รวมแล้ว 79 ชิ้น นะครับซึ่งก็เป็นงานที่ผสมผสานครับตามความคิดสร้างสรรค์ของศิลปินแต่ละท่านบางท่านก็จะนำเสนอเป็นเรื่องของงานประติมากรรมนะครับเป็นภาพถ่ายสื่อผสมนะครับแล้วก็มีเรื่องของการนำเสนอที่เป็นบริบทในมุมมองที่ศิลปินเขามองเห็นนะครับอย่างเช่นในเรื่องของเหตุการณ์ในประวัติศาสตร์ครั้งน้ำท่วมนะครับในเรื่องของมุมมองของชีวิตนะครับแล้วก็เราก็มีผลงาน ด้านภาพยนตร์นะครับจากผู้กำกับภาพยนตร์ชื่อดังนะครับอันนี้ก็จะเป็นนิทรรศการองค์ความรู้คือให้เห็นถึงว่าเรื่องของสาขาด้านศิลปะร่วมสมัยเนี่ยมันมีความหลากหลายแล้วก็ศิลปินไทยของเรานะครับก็มีประสบการณ์มีความรู้รวมถึงในเรื่องของฝีมือในการสร้างสรรค์ชิ้นงานนะครับการมาชมผลงานในครั้งนี้เนี่ยนะครับเป็นผลงานในปีงบประมาณ 2565 นะครับ เราก็จะมีการจัดอย่างนี้ต่อไปทุกปีนะครับทั้งนี้ก็เป็นการเปิดโอกาสให้กับศิลปินได้ สร้างสรรค์ผลงานแล้วก็กระทรวงก็ใช้งบประมาณนะครับโดยมีคณะกรรมการในการคัดเลือกผลงานว่าผลงานชิ้นไหนของศิลปินท่านใดนะครับที่สำนักงานศิลปะวัฒนธรรมร่วมสมัยจะคัดเลือก แล้วก็เป็นการจัดซื้อผลงานนั้นนะครับมาเป็นสมบัติของชาติต่อไปนะครับก็เป็นการสร้างงานให้กับศิลปินด้วยนะครับ
สามารถติดตามข่าวสารวงการศิลปะ Art News ได้ใหม่ในรายการ GreatStar Art Show สนับสนุนโดยสำนักงานศิลปวัฒนธรรมร่วมสมัย กระทรวงวัฒนธรรม